สาปส่งนางรำ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคเหนือของไทย มีคณะนางรำเก่าแก่ที่เป็นศูนย์กลางของประเพณีและความเชื่อโบราณ ทุกๆ3 ปี หัวหน้านางรำจะต้องเปลี่ยนตัว และไม่มีใครรู้ว่าคนเก่าหายไปไหน ทุกคนในหมู่บ้านดูเหมือนจะลืมพวกเธอไปโดยปริยาย เหลือไว้เพียงเครื่องแต่งกายที่ถูกเก็บไว้ในห้องเก่าๆ ราวกับพวกเธอไม่เคยมีตัวตน ขวัญ หญิงสาววัย 18 ปี ถูกเลือกให้เป็นหัวหน้านางรำคนใหม่แทนพี่แวว หัวหน้าคนก่อนที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ขวัญดีใจที่ได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรติ แต่เธอกลับรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ ยิ่งเมื่อเธอได้เข้าไปในห้องเก็บเครื่องแต่งกายนางรำ เธอพบชุดเก่าของพี่แววที่ขาดวิ่นและเปื้อนรอยแดงคล้ายเลือด พร้อมกับป้ายชื่อที่ยังคงติดอยู่กับผืนผ้า มันเหมือนเป็นร่องรอยของคนที่ไม่มีใครเอ่ยถึงอีกต่อไป คืนแรกหลังจากได้รับตำแหน่ง ขวัญฝันเห็นหญิงสาวในชุดรำไทย เดินอยู่ท่ามกลางความมืด ร่างกายเธอเต็มไปด้วยบาดแผล ใบหน้าซีดเผือด ดวงตากลวงโบ และในมือเธอถือเศษกระจกที่สะท้อนภาพของขวัญเอง แต่สิ่งที่ขวัญเห็นในกระจกไม่ใช่ตัวเธอ ดวงตาที่มองกลับมานั้น เต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความสิ้นหวัง หลังจากคืนนั้น ขวัญเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่แฝงอยู่รอบตัว เธอพบว่ากระจกในห้องแต่งตัวของคณะนางรำสะท้อนสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ บางครั้ง เธอเห็นเงาผู้หญิงนั่งอยู่มุมห้อง ทั้งที่ตรงนั้นว่างเปล่า บางคืน เมื่อเธอเดินผ่านกระจก เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากอีกฝั่งของกระจก เหมือนมีใครกำลังเรียกเธออยู่ ไม่นานนัก เธอมักได้ยินเสียงปริศนายามค่ำคืน เสียงระนาดและฆ้องวงดังขึ้นในยามดึก ทั้งที่ศาลาซ้อมรำควรจะว่างเปล่า บางคืนขวัญได้ยินเสียงฝีเท้าหลายคู่รำอยู่ในลานกลางแจ้ง แต่เมื่อเธอมองออกไป เธอเห็นเพียงความเงียบสงัดของต้นไม้ที่ไหวเอ็นตามสายลม อีกทั้งในหมู่บ้านยังมีศาลเจ้าที่ถูกปิดตาย ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มานานหลายสิบปี ว่ากันว่าเป็นที่สิงสถิตของนางรำที่ถูกสาป ขวัญพบสมุดบันทึกเก่าแก่ที่ถูกซ่อนไว้ ในบันทึกบอกเล่าเรื่องของหญิงสาวที่ถูกบังคับให้เป็นหัวหน้านางรำ และเมื่อล่วงเลยไป3 ปี เธอจะต้องเป็นเครื่องบูชาแก่สิ่งที่อยู่ในศาล ขวัญเริ่มค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมด เธอพบว่าหัวหน้านางรำที่หายตัวไปไม่ได้ถูกฆ่า แต่ถูกเปลี่ยนเป็นบางสิ่งเพื่อคงไว้ซึ่งพลังอาถรรพ์ของคณะนางรำ มีบางคนในหมู่บ้านรู้ความลับนี้ดี แต่ไม่มีใครกล้าปริปาก เธอเริ่มเห็นภาพของพี่แววปรากฏขึ้นในเงามืด รำอยู่ในความว่างเปล่าด้วยท่าร่ายรำที่บิดเบี้ยวและผิดธรรมชาติ เมื่อคืนสุดท้ายของพิธีมาถึง ขวัญถูกพาไปยังศาลต้องห้าม เธอพบความจริงที่ทำให้เลือดภายในกายเย็นเฉียบ ร่างของหัวหน้านางรำคนเก่าถูกสาปให้เป็นวิญญาณ เธอเห็นพี่แววยืนอยู่ในความมืด ผิวหนังของเธอซีดขาว ดวงตาดำสนิท และริมฝีปากแย้มยิ้มอย่างน่าสะพรึงกลัว ก่อนที่เธอจะขยับเข้ามาใกล้ขวัญและกระซิบเสียงเย็นเยียบว่า ถึงตาเจ้าแล้ว